สวัสดีทุกคนมาอีกหนึ่งคลิปนะทุกคนนะ มื้อนี้เฮากะ มีโอกาส ได้แชทกับเด็กๆแล้วนะทุกคนเนาะแล้วก็ถามข่าวเนาะหลายคนก็ถามกันเข้ามา ถึงสองสาวเนาะถึงนกกับทองเนาะ มื้อนี้ปองก็จะมาอัปเดตข่าวสารสู่ฟังเนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่รอติดตาม ข่าวนกกับทองจากปองอยู่เนาะ ปองจะมาเล่าสู่ฟังมื้อนี้เนาะได้ข่าวมาแล้วนะทุกคนเนาะหลังจากที่ไปทำงานได้ เกือบจะ1 อาทิตย์แล้วมั้ง ทำตั้งแต่ วันจันทร์เนาะ มื้อนี้วันศุกร์แล้ว มื้อนี้วันศุกร์แล้ว ก็เฮ็ดได้หลายมื้อแล้วล่ะทุกคนแต่ว่า ตั้งแต่ไปปองก็บ่ทันได้ถามนะปองบ่ทันได้ถามข่าวเลยเนาะ ก็รู้แต่ว่าฮอดบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วก็ปองก็ บ่ได้ถามเลยเนาะก็รู้ว่าฮอดบ่อนอยู่แล้วปองก็หายห่วงเนาะเพราะว่าคนที่ไปส่งก็คือพี่ออนเนาะ เอารถพี่ออนไปเนาะว่าพี่ออนเป็นคนไปส่งนกกับทองเนาะ แต่ว่า อยู่นี่กับปองก็ไกลเติบเนาะไกลจากปอง หลายกิโลอยู่เนาะแต่ว่าปองก็บ่ทันเคยไปดอก พี่ออนบอกว่าไกลอยู่แต่ว่า กะ บ่ทันเคยไปก็เลยมื้อนี้กะ แชตถาม ข่าวสารทุกข์สุขดิบ เนาะหลายๆคนก็สิรอฟังข่าวอยู่ดอกเนาะนกกับทอง คือปองจะบอกว่า ถามแล้วนะทุกคนถามให้แล้วเนาะ ถามข่าวนกกับทองให้แล้วเนาะแต่ว่าถามทองเนาะไม่ได้ถามนกเนาะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันก็ถามทองกันแล้วนก แต่นกน่ะถ้าถามก็ แต่ส่วนมากอยู่สองคนปองจะชอบถามทองมากกว่า เพราะนกจะบ่ค่อยคุยเนาะนกจะบ่ค่อยคุยเนาะทองจะคุยมากกว่าเนาะ ก็ถามความคืบหน้าจากทอง แต่ได้ข่าวมาก็ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ บ่ค่อยสู้ดีดอกพี่น้องเพราะว่า สำหรับปองนะ สำหรับปองมองก็ว่ามัน บ่ค่อยสู้ดีเท่าใดดอกแต่ว่าก็บ่รู้คือกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ก็สิมาเล่าสู่ฟังนั่นแหละทุกคน คือปองก็ถามว่า งาน เป็นจั่งใดบ้าง ไปเฮ็ดงานได้ หลายมื้อแล้วเนาะ 2-3 มื้อ 3-4 มื้อแล้วนะ ปองก็เลยถามว่าเป็นจั่งใดบ้าง คือทีแรกปองก็คิดว่าโอ้คงสบายดี คงจะโอเคเงียบมากเงียบเลยเนาะมันเงียบนะ คือปองว่างปองก็เลยแชตไปถามเนาะ ก็ เป็นยังไง ทองบอกเป็นแบบไม่เหมือนที่คิดไว้พี่ปอง เออ บ่เป็นคือคิดไว้ดอกพี่ปอง คือปองก็รู้สึกอยู่แล้วแบบว่า ที่เขาเสนอมาน่ะ เงินเดือนน่ะ มันเยอะนะ หลักหมื่นน่ะ มันเยอะ เพราะว่าอยู่นี่นะ มื้อละ320 บาทน่ะ เดือนหนึ่งมันไม่ได้ไง 10,000 น่ะเนาะ มันได้แค่7,000 กว่า ถ้าทำทุกวันเนาะ ไม่ถึงเดือน มันก็ได้แค่7,000 กว่าบาทเองเนาะ มื้อใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้อยู่นี่นะ แต่อยู่นั่นเขาบอกว่าเงินเดือนหลักหมื่นน่ะ ปองก็ว่ามันแพงนะ มันเป็นจั่งใดเนาะ กะ คนมันบ่มีงานเฮ็ดเนาะ มันก็ต้องลองไปเสี่ยงดูนั่นแหละทุกคน แต่ว่าปองก็คิดอยู่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ ในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ทำงานนี้น่ะมันได้หมื่น มันก็ถือว่าแพงอยู่ มันก็ดี ถ้ามันได้หลักหมื่นจริงๆน่ะมันดีเนาะ แต่ว่าน้องๆเขาตัดสินใจไปแล้ว เขาก็ไปกัน เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีงานไง อยู่นี่มันบ่มีงานก็ตัดสินใจเลยตอนนั้นเลยก็ไปเนาะ เพราะว่าหยุดงานมาเป็น2 อาทิตย์แล้ว มันค่าใช้จ่ายมันอยู่บ่ได้แล้วไง ค่าใช้จ่ายมันอยู่บ่ได้แล้วก็ต้องไปเนาะ ก็เลยถามว่าเป็นจั่งใด มันบ่เป็นคือคิดไว้ เพิ่นว่ามันบ่เป็นคือคิดไว้ดอกพี่ปอง เพราะว่างานน่ะ แต่ว่ามันก็ยังสรุปบ่ทันได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งจะเฮ็ดได้ 4-5 มื้อเองเนาะ เพราะว่างานใหม่มันก็เริ่มต้นใหม่มันก็อาจจะยังยากอยู่เนาะ ยังปรับตัวบ่ทันได้จั่งซี้นะ มันก็ยังสิยากอยู่ ก็รอเบิ่งว่าผ่านช่วงนี้ไปแล้วมันจะดีขึ้นบ่จั่งซี้เนาะ อาจจะดีขึ้นก็ได้ เพราะว่าอาจจะปรับตัวเข้ากับงานได้จั่งซี้นะ เพิ่นว่า คือเดี๋ยวปองจะเทียบให้ดูเนาะ อยู่นี่น่ะ ทำงาน เข้างาน 8 โมงเช้า วันละ 350 เอ้ย บ่แม่น ขออภัยพี่น้อง วันละ 320 เข้างาน 8 โมงเช้า เลิก 5 โมงเย็น อยู่นี่นะ การเราตื่นเช้าสุดก็คือ 6 โมง 7 โมงอะเนาะ ตื่นเช้าก็ 6 โมงครึ่ง 7 โมง เตรียมตัวไปทำงาน 8 โมงซี้เนาะ ก็ยังโอเคอยู่เนาะ <laughs> แต่ว่าไปนั่นนะ ไปที่นู่นน่ะ ตื่นตี 5นะ ตื่นตี 5 ตี 5 ครึ่ง ทำงานตั้งแต่ 6 โมง 6 โมง 6 โมงครึ่งนะทุกคน มันเช้าอยู่นะ สำหรับปองนะมันยังเช้าอยู่นะ มัน มันยังเช้าอยู่สำหรับปองนะ แต่ว่าก็ว่าแหละเงินเดือนเป็นหมื่นเนาะ มันก็ต้องแบบนั้นหรือเปล่าเนาะ มันก็ต้องตื่นแต่เช้าๆหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ทีนี้น่ะ แล้วปองก็ถามว่าเลิกงานกี่โมง แล้วแต่งานเสร็จ แล้วแต่งานเสร็จนะทุกคน แล้วแต่ว่างานมันสิแล้วตอนใด แล้วก็ค่อยเลิกได้ แต่ว่าเวลาบ่แน่นอน แล้วไม่มีเวลาพักเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็ทำงานต่อเลย อยู่นี่อ่ะ พักครึ่งชั่วโมง กินข้าวพักครึ่งชั่วโมง มันก็ถือว่าน้อยมากเลยนะทุกคนนะ พักครึ่งชั่วโมงนะ กินข้าวก็ยังมีเวลาเล่นมือถือ ปองก็ยังได้แบบเวลาจับมือถือมาอัดคลิปนิดๆหน่อยๆได้เนาะ พักครึ่งชั่วโมงนะ มันน้อยแล้วนะ ไปอยู่นั่นบอกว่า กินข้าวเสร็จก็ยืนทำงานเลย แล้วมันจะปรับตัวยากตรงที่ว่า อยู่นี่อ่ะ เป็นงานเย็บผ้าใช่ไหม งานเย็บผ้าแล้วก็นั่งตลอด แล้วไปนู่นมันเป็นงานยืน มันเป็นงานยืนน่ะทุกคน มันเจ็บหลังเนาะ สำหรับคนที่เคยนั่งไง สำหรับคนที่เคยนั่ง พอไปยืนแล้วมันก็จะเจ็บหลังเนาะ ปองก็เคย ปองก็นั่งเย็บผ้าอย่างนี้ ปองเคยไปยืนล้างจานที่ร้านอาหารรัดจังเนาะ ปองเคยไปล้างจานช่วย ตอนแต่ก่อนนู้นหลายปีที่แล้วแล้ว ปองไปล้างจานช่วยเนาะ ไปรับจ็อบล้างจาน <laughs> โคตรปวดหลัง โคตรปวดหลังเลยเนาะ แบบว่าเมื่อยอ่ะ มันเฮ็ดงานแบบว่านั่งตลอด แล้วพอที่นี่นะ เราไปเฮ็ดงานยืนแล้วมันจะเจ็บหลัง อันนี้นะเข้าใจเลย แล้วทีนี้ปองก็ถามว่าวันหยุดเป็นยังไง ตอนจะมาเขาบอกว่าหยุดทุกอาทิตย์ หยุดทุกวันอาทิตย์นะทุกคน มันก็เหมือนกับที่นี่อะ หยุดทุกวันอาทิตย์ แต่ความจริงน่ะไปที่นู่นไม่ได้หยุด ว่าซั่น <coughs> อ้าว ปองก็งงคือกัน ไปแล้วบอกว่าบ่ได้หยุด แล้วแต่เขาจะให้หยุดว่าจะหยุดวันไหนจะว่างวันไหน แล้วเขาอยากให้หยุดเขาก็ให้หยุด นั่นแหละทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะ เท่าที่ทอง <coughs> เล่าให้ฟังเนาะ อะไรเจ็บคอแล้วพี่น้อง หาน้ำกินก่อน หาน้ำกินแป๊บหนึ่งทุกคน ສຽງຈະດັງແດ່ນະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາຕິດຖະໜົນ. <laughs> ແລ້ວກະປອງກໍວ່າ ປອງກໍถามต่อว่า ห้องเช่าเป็นยังไง ห้องเช่าเป็นยังไง อยู่กันแบบใด คือห้องเช่าน่ะ คือที่ถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ปองก็ว่า เออ มันโอเคนะ มันใหญ่ ห้องใหญ่ <coughs> ห้องใหญ่ดีเนาะ แต่ว่ามีแต่ห้องนะทุกคน มันบ่มีหยังเลยนะ มันมีแต่ห้อง แล้วตอนที่ไปอะ อยู่ห้องทองปกติมันก็ไม่มีพัดลม พัดลมเพดานมันเป็นของเจ้าของห้องใช่ไหม มันเป็นของห้องเนาะ แล้วตอนไปก็คือไม่มีพัดลม แล้วเขาบอกว่าให้มาเท่าที่ เอาของมาเท่าที่จำเป็นนะ ของที่คิดว่ามันจำเป็นค่อยเอามา พอไปถึงจริงๆ เขา โอ้โห จำเป็นจริงๆเนาะ มีแต่เสื้อผ้า คือ <laughs> เขาอยู่นี่เขาก็บ่มีหยังอยู่แล้ว เขามีแต่เสื้อผ้า ตอนนั้นน่ะ แล้วที่นอนหมอนมุ้งอะ มันเก่าแล้วทุกคน มันกะพากันถิ่ม มันตัดสินใจบ่เอาไป เพราะว่ามันเบิดสภาพแล้วแหละ ตั้งแต่ปองให้ตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วเนาะ มุ้งหมอนอิหยังอะ ที่มันใช้กันน่ะ มันเก่าแล้ว เขาก็ พี่ปองก็บอกว่าทิ้งไปเถอะ มันเก่าแล้ว เพราะว่าใช้มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ปองให้แต่คราวพุ้น คือถ้วยชามอะ ถ้วยกินข้าวอะ กับช้อนจั่งซี้นะ คือปองเอาให้ แต่มื้อเพิ่นสิไปนะพี่ คนเอาไปให้พี่ออน เขาเอาไปให้พี่ออนเนาะ มื้อหั้นเนาะ คือปองเอาให้ตั้งแต่เขามาอยู่ใหม่ๆอะ ปองเอาถ้วย แล้วก็เอาช้อน แล้วก็เอาจานกินข้าวนะให้ กะเพิ่นเอาให้พี่ออนเนาะ ส่วนนั้น แล้วก็ที่เหลือมันก็บ่มีหยังอะทุกคน มันบ่มีหยังในห้องเขา มันบ่มีหยังเลย แล้วก็พัดลมเนี่ยบ่มีเลยเนาะ ใช้พัดลมเพดานของห้องเช่าเก่า แต่ไปเห็นห้องใหม่นะ ปองก็บอกว่ามันกว้างดี ก็ห้องใหม่นะ ราคาเช่าประมาณ 2,800 เพิ่นบอกว่า แต่เขาบอกว่าเขาจะเช่าให้นะ ให้เงินเดือนเป็นหมื่น แล้วก็ยังเช่าห้องให้อีก ตอนไปในที่ตกลงกันน่ะ ให้เงินเดือนเป็นหมื่น เช่าห้องให้ กินอยู่นำเขา เขาบอกแบบนี้ ให้เหมารถมานะ เดี๋ยวจะจ่ายค่าเหมารถให้ด้วย แล้วพอไปจริงๆ <coughs> ค่าเหมารถไฟอ่ะ ก็ไม่ได้ เขาไม่ได้จ่ายให้ ที่บอกว่ากินอยู่นำเขา ก็ไม่ได้นะทุกคน ซื้อกินเอง ซื้อกินเองนะทุกคนนะ ตอนนี้อ่ะที่ปองถามน่ะ 4-5 มื้อที่ผ่านมาเนี่ยคือซื้อกินเองนะ ซื้อกินเอง แล้วนี้คอยดูว่า สิ้นเดือน เขาเช่าให้จริงบ่ห้องหั้นบ่แม่นเขาหาให้ซื่อๆบ่ปองกะ บ่กล้าการันตีเนาะทุกคนต้องรอให้มันสิ้นเดือนก่อนต้องดูว่าสิ้นเดือนน่ะ เขาจ่ายให้จริงบ่ แต่ตอนตกลงกันตอนไปน่ะเขาบอกเขาจ่ายให้กินอยู่นำเขา แต่ ผ่านมา2เรื่องเลยนะทุกคนคือจะเหมารถให้ จะจ่ายค่ารถ ค่าเหมารถให้ แต่ไม่ได้จ่ายเนาะ ว่าซื้อกินแบบว่าเขาบอกว่ากินนำเขาแต่ไปจริงๆได้ซื้อกินเองเนี่ย2ข้อนี้คือมันไม่ผ่านแล้วนะ มันบ่คือที่เว้ากันไว้แล้วเนาะ แล้วทีนี้น่ะ สองสาวอ่ะ บ่มีพัดลม หมู่ก็เลยขอพัดลมนำเฒ่าแก่ให้เนาะ ว่า ยุงมันหลาย ยุงมันหลาย มันก็เลยขอพัดลมให้เนาะ แล้ว ปองคิดว่าเอ้า ปองก็เลยถามว่า ถ้าคุยกันไม่แน่นอนทำไมตัดสินใจไป พัดลม อิหยังของใช้จำเป็นมันบ่มีเลยอะทุกคน แต่ปองก็บ่กล้าถามต่อแบบว่าที่นอนหมอนมุ้งตอนนี้เป็นยังไง ได้ใช้บ่หรือบ่ได้ใช้ สงสัยแต่สิบ่ได้ใช้อะทุกคน แล้วทองกับนกเนี่ยเป็นคนแบบบ่ค่อยขอความช่วยเหลือคนง่ายๆนะ มันลำบากตรงนี้เนี่ย แล้วก็บ่อยากเว้ากับหมู่พร้อมย้านหมู่ที่ชวนไปน่ะลำบากใจก็บ่เว้าเนาะ ปองเว้าว่าเอ้าในไสว่าตกลงว่าสิจ่ายค่ารถให้คือบ่เว้านำเขา มันก็ว่า บ่อยากเว้าย้านหมู่ลำบากใจ ที่สิเว้าในจุดๆนั้นนะที่ตกลงกันนะ แล้วพอถามจริงๆแหละ บ่คิดทางนั้นบอกว่า ก็ชวนมาซื่อๆบ่ได้คิดว่าจะมาจริง เนี่ยทุกคน คำเว้าคำจา <laughs> โอ้ยคันเขามาเบิ่งนะ พี่ปองบอกเลยนะ หนูชวนเพื่อนไปแล้วหนูไม่ต้องรับผิดชอบเขานะ <laughs> อันนี้ก็เป็น คนหูจักปองคือกันนะ ปองก็รู้จักกับทองกับนกด้วย รู้จักกับปองด้วยแหละ แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกัน เขาชวนกันไป ก็ต้องรับผิดชอบกันด้วยนะเนาะ ถ้าเขามาเบิ่งอันนี้ก็ฝากไว้เนาะ เพราะว่า เฮาเว้าได้ซื่อๆน่ะเฮาช่วยอิหยังหลายบ่ได้เนาะ แต่มื้อนี้ก็มาอัปเดตสู่ฟังนะทุกคนว่ามันเป็นแบบนี้ ปองก็ได้แต่บอกว่า รอ ให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อน ให้มันได้เงินเดือน แล้วเธอคิดใหม่ หนักส่ำใดก็เอาให้อดทนเอา คือคนมันเคยแบบว่าจั่งใดล่ะ อยู่นี่นะวันละ320มันก็พออยู่ได้นะ ถ้ามันมีงานตลอดน่ะ แต่ที่เขาตัดสินใจไปอะ บ่ได้ด้วยว่าความที่ว่าเงินเดือนมันหลายนะทุกคน คือตัดสินใจไปเพราะว่าที่นี่ไม่มีงานทำ ที่นี่ไม่มีงานให้ทำแล้ว แล้วมันหยุดนานน่ะ มันอยู่บ่ได้แล้วไง คือมันหยุดนานแล้ว มันอยู่บ่ได้แล้วเนาะ ก็เลยตัดสินใจไป พอไปทางนั้นบอกว่าไม่คิดว่าจะมาจริง ชวนกันแต่ไม่คิดว่าจะมาจริง คือคนมันจะตายอยู่แล้วไง มันต้องไปไงเนาะ อันนี้ป้องก็อยากหัวคือกันแหละเว้าเล่น อยู่ใกล้ๆตบหัวจักบาทหนึ่งป้องก็ว่า <laughs> แต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาจะจัดการกันจั่งใดเนาะก็ รอดูตอนต่อไปนะทุกคน แล้วปองจะมาอัปเดตให้ฟังบ่อยๆก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าเวลาพักเขาบ่มีเลยนะ เขาอะ จักเลิกงานกี่โมงก็แล้วแต่งานแล้วเนาะ แต่เวลาพักเล่นโทรศัพท์ก็ยังไม่มีเลยนะทุกคน แต่มื้อวานนี่เพิ่นบอกว่าเขาลองสูตรอันนี้ขนมของเขาใหม่แล้วเขาให้หยุดงานครึ่งวันเมื่อวาน วันก่อนน่ะที่ปองถามเนาะ แต่ วันหยุด แล้วแต่เขาอยากให้หยุด บ่ได้กำหนดว่ามื้อใดเนาะ ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ถ้าเป็นจั่งใด ก็สิมาอัปเดตสู่ฟังอีกทีหนึ่งแต่ป้องก็บอกว่า ก็พูดกับที่นี่ก็ เว้าเป็นกลางๆไว้ก็แล้วกันป้องก็ว่าเนาะพอเวลามีงานเยอะๆก็กลับมาได้ถ้าอยู่ทางนั้นไม่ไหวป้องก็ว่าจั่งซี้เนาะแต่ว่าคือทางนี้ตอนนี้มันกลับมาบ่ได้ไงทุกคนมันบ่มีงานเฮ็ดไงกลับมาก็ มายังไงล่ะเนาะ คือต้องไปให้ถึงที่สุดนั่นแหละทุกคน ทองบอกคงไม่กลับไปอีกแล้วล่ะพี่ปองถ้าไม่ดีตรงนี้ก็หาใหม่ อันนี้อ่ะ เป็นความคิดของเขา ปองก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็ บอกว่าสู้ๆนะ ให้มันผ่านเดือนนี้ไปให้ได้ รอดูเงินเดือนว่าจะได้ 10,000 จริงหรือเปล่านะ อันนี้ป้องภาวนาให้มันได้ 10,000 จริงๆ แล้วภาวนาให้เขาจ่ายเงินเดือนตามที่ตกลงกัน แค่นั้นแหละที่ป้องต้องการ คือแบบว่า ถ้ามันผ่านเดือนนี้ไปได้ งานอาจจะคุ้นมือแล้ว อาจจะชินมือแล้ว อาจจะชิลๆแล้วก็ได้เนาะ ปองก็เลยบอกว่าอดทนไปให้ถึง 1 เดือนก่อน ให้มันได้เงินเดือน แล้วก็ขอให้ได้เงินตามที่ต้องการเนาะ อันนี้เอาใจช่วยสองคนสองสาวเนาะทุกคน มื้อนี้ก็อัปเดตพอคร่าวๆก่อนนะทุกคนนะ ตอนนี้มันมืดแล้ว ตอนนี้เริ่มกลัวตัวเองแล้วนะทุกคนเนาะ เริ่มกลัวตัวเองแล้วตอนนี้ <laughs> มันเริ่มค่ำแล้วเนาะ บ๊ายบายนะทุกคน สำหรับผู้ใดที่ติดตามข่าวทองกำนกอยู่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะ ที่หลายคนก็บอกว่าอยากจะช่วยเหลือน้องๆ ตอนนี้คือมันยังพอไปได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับความหวังดีกับน้องเนาะ แต่ป้องก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นแหละเนาะทุกคน ก็พยายามจะอัปเดตให้ฟังก็แล้วกันเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย